คุณหนูมหาเศรษฐีที่ปิดบังฐานะไว้ถูกเชิญไปเยี่ยมชมวิลล่าสุดหรูของเพื่อนร่วมงานหญิง กลับไม่คิดว่าได้มาถึงหน้าประตูบ้านของตัวเอง ขณะที่เธอกำลังงงอยู่เพื่อนร่วมงานคนนี้ได้กดรหัสเข้าไปในบ้านแล้ว
โอ้โห ทำไมมันหรูหราขนาดนี้ล่ะคะ นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยนะคะเนี่ย
คฤหาสน์ของตระกูลอัครการเนี่ยช่างหรูหราสมคำล่ำลือ คุณนงนภาครับ ต่อไปคุณต้องช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ
ผอ.พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ
นี่นงนภา ไหนเธอบอกว่าที่นี่มีงานเลี้ยงไง ตั้งแต่ฉันเข้ามาเนี่ย ฉันยังไม่ได้ดื่มน้ำสักแก้วเลยอะนี่เธออย่าบอกนะว่า บ้านออกจะใหญ่โตขนาดเนี้ย แขกต้องเดินออกไปหยิบน้ำเอาเองเหรอ
บ้านมหาเศรษฐีแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีแม่บ้านคอยรับใช้อยู่แล้วแหละ เธอนี่เป็นคนยังไงเนี่ยฮะ เข้ามาถึงก็จะกินโน่นกินนี่ นี่ถ้าไม่รู้จักกันเนี่ย คิดว่าเป็นขอทานนะเนี่ย
คนบ้านนอกเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบกินฟรี เอารัดเอาเปรียบคนอื่น เราเข้าใจเธอหน่อยเถอะเนาะ
คุณหนูใหญ่ครับ แล้วเมื่อไหร่งานเลี้ยงจะเริ่มล่ะครับ
ใช่ครับ นี่ก็เริ่มเย็นมากแล้วนะครับ ผมเองก็เริ่มหิวมากๆแล้วเหมือนกัน
งั้นฉันขอถามคุณหนูใหญ่หน่อยได้ไหมคะ แม่บ้านหายไปไหนแล้วสล่ะ
แม่บ้านไปจ่ายตลาดน่ะ เดี๋ยวฉันไปเร่งเขาหน่อยละกัน
ฮัลโหล น้องเหรอลูก
แม่คะ รีบมาเป็นแม่บ้านอัครการให้หน่อย ช่วยเล่นละครให้หนูที
ฮะ ไปเป็นแม่บ้านนี่นะ
อย่าเพิ่งถามมากเลยค่ะ อย่าลืมเอาผักมาด้วยล่ะ
อืมอ่ะจ้าจ้าจ้า
วันนี้พวกเราโชคดีมากนะ ได้มาบ้านตระกูลอัครการ ผมเชื่อว่าแม่บ้านต้องเตรียมของอร่อยไปต้อนรับพวกเราแน่
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าบ้านคนนี้เนี่ยจะทำตับบดฝรั่งเศสที่ฉันอยากกินมานานได้หรือเปล่าอ่ะ
โดยเฉพาะเนื้อคุโรเกะวากิวเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเนื้อชั้นเลิศเลยนะ
ได้ยินว่าเนื้อคุโรเกะอะกิโลต้อง80,000เกตกมล สิ่งที่เธอพูดมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะหาซื้อกันได้ง่าย ๆ นะ
คุโรเกะวากิวงั้นเหรอ <laughs> เธอคงดูมาจากซีรีส์เรื่องไหนสินะ
อ่ะ นั่นไง แม่บ้านมาแล้ว
คุณหนูใหญ่ไม่แขกเหรอคะ
คุณป้าบางออนคะรีบไปทำอาหารเถอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนหิวกันแล้ว
ป้าบังออนทำไมเราไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่เดี๋ยวก่อน คุณนภาครับ แม่บ้านคุณซื้อของแค่นี้มาเลี้ยงต้อนรับพวกเราเหรอครับ
ทำไมซื้อมาแค่นี้ล่ะ
แต่ดิฉันก็เลือกที่ดีที่สุดแล้วนะคะ
ดูท่าคุณหนูใหญ่ตระกูลอัครการเนี่ย จะให้แม่บ้านซื้อของแค่นี้ มาเลี้ยงส่งพวกเราเหรอครับ
นี่คือการฉีกหน้าฉันชัดๆทำไมมีแม่ไม่เอาไหนแถมยังทำเสียงานอีก ยังไงก็ห้ามล่วงเกินผอ.คนนี้ เพราะฉันต้องอาศัยเขาเลื่อนตำแหน่งอีก บอกแล้วไงว่าวันนี้มีแขกมาให้ซื้อของดีๆ แก่แล้วก็เลยหลงลืมใช่ไหม
คุณหนูใหญ่คะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันจะกลับไปซื้อมาให้ใหม่แล้วกันนะคะ
ผอ.คะ แม่บ้านคนนี้ทำงานไม่ได้เรื่อง วันหลังเนี่ยฉันจะพามาเลี้ยงอาหารดีๆใหม่นะคะ
แม่บ้านมาใหม่อาจไม่คุ้นเคยกับของในบ้าน เลยไม่รู้ว่ามีวัตถุดิบวางอยู่ตรงไหน ไม่ต้องไว้วันหลังแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ พวกเนื้อคุโรเกะวากิวเนี่ยอยู่ในตู้เย็นแล้วค่ะ
ใครให้แกแตะต้องของในบ้านฉัน วางลงซะ
พวกนี้ของแพงๆทั้งนั้น เกตกมลแล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าของกินในบ้านของหัวหน้าเนี่ยวางไว้ตรงไหน
ฉันว่านะยายแม่บ้านคนเนี้ยมันต้องเก็บของดีเอาไว้ไม่ให้พวกเรากินแน่ๆเลย
มีของดีแต่เก็บซ่อนไว้เนี่ยนะ
หนูนงไม่ใช่ คุณหนูใหญ่ แต่ของพวกนั้นเก็บที่ไหนฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
คนชั้นต่ำอย่างแกเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาเรียกชื่อฉันด้วยเหรอ
ทำไมต้องใช้กำลังด้วยอ่ะแม่บ้านเพิ่งมาใหม่ เขาไม่รู้ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนนี่
หมาที่ฉันเลี้ยงไว้เนี่ย จะตีเมื่อไหร่ก็ตี เธออย่ามาสอด
พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะ และอีกอย่างเนี่ยบ้านหลังเนี้ยใช่บ้านของเธอจริงเหรอ
ถ้าไม่ใช่บ้านของฉันเนี่ย แล้วบ้านของเธอแล้วไง
นี่ จะมาเห่าหอนเลยนักหนา คุณหนูเขาสั่งสอนแม่บ้านของเขา เกี่ยวอะไรกับเธอไม่ทราบ
นงนภา บ้านหลังนี้เนี่ยกลายเป็นบ้านของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่มันบ้านของฉันจริงๆจ้ะ
นี่เธอกล้าสงสัยคุณหนูของฉันเหรอทำไมเธอกลายเป็นคนขี้ฉาแบบนี้นะฮะ
โกหกเธอหลอกคนอื่นแบบเนี้ยเธอไม่ละอายใจบ้างไง
นี่เธอกล้าหาเรื่องในบ้านของฉันเลยเหรอฮะ
ในเมื่อเธอยืนกรานว่าบ้านหลังนี้เป็นของเธอเนี่ยงั้นฉันจะโทรหาคุณพ่อบ้านให้กลับมาเดี๋ยวนี้แหละ ดูสิว่าเขาจะยอมรับคุณหนูของเธอไหม
ยังจะกล้าเรียกพ่อบ้านอีกเหรอ มีปัญญาก็เรียกมาสิ
คุณพ่อบ้านช่วยกลับมาที่บ้านในตัวเมืองเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวอีก10 นาทีผมจะรีบไปครับ
พ่อบ้านแห่งตระกูลอัครการเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ
นี่เกตกมลทำไมเธอถึงไปมีเบอร์ของพ่อบ้านบ้านนี้ได้ไงนะ
ฉันว่านะ ก็คงแกล้งอวดไปแบบนั้นแหละ ความจริงแล้วเนี่ยโทรไม่ติดหรอก แสดงละครมากกว่า
เป็นแค่คนบ้านนอกไงจะโกหกทั้งที ให้มันเนียนหน่อยนะ รีอาจจะตีสนิทกับพ่อบ้านฉันเลยเหรอ
จะใช่พ่อบ้านของอัครการหรือเปล่า เดี๋ยวสักพักเธอก็รู้เอง
ไหนเอามาดูสิว่าเธอโทรหาผู้ชายบ้าที่ไหน
อย่ามายุ่งนะ
ทุกคนมาดูเร็วเข้า 11 12 นี่มันอะไรกันเนี่ย ถึงว่าทำไมเธอถึงไม่กล้าให้ฉันดู ที่แท้ แกก็โกหกทุกคนนี่เอง อิงนางสันแล้วเลว
คุณนงนภาเขาเป็นเจ้าของบ้าน อุตส่าห์เชิญเธอมาเป็นแขกทำไมกลับไปดูถูกเขาแบบนั้นล่ะ เกตกมล
นงนภาไม่ใช่เจ้าของบ้านที่นี่หรอก ฉันต่างหาก
เธอเนี่ยนะ อย่าเป็นนอกเลย
เลวร้ายจริงๆ ยังกล้าหลอกลวงเป็นคุณหนูใหญ่อีก เธออยากตายนักใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ
ยังเปล่าอีก
ยังจะกล้าเสนอหน้าอยู่ในบ้านฉันอีกเหรอ ใส่หัวไปซะ บ้านเนี้ยไม่ต้อนรับเธอ ออกไป
ใครกล้ามาโอหังในบ้านอัครการ